กระเป๋าใบใหญ่มากใหญ่กว่าตัวอีกอะ unbox กระเป๋า merge มันชื่อ merge จริงๆใช่ไหม อันนี้ pre-order มานะคะ สิบสี่ วัน ได้ตั้งแต่เดือนมกราแต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงเมื่อไหร่ จริงๆก็แอบเปิดดูไปแล้วรอบหนึ่ง เปิดกล่องค่ะโอ้ยห่อกระป๋องมาให้ อันนี้คือรอยที่เราเปิดไปแล้ว ข้างในเขาก็จะมีสแกน ฝา นี่ โอ้ยน่ารัก ชึบ เขาก็จะมีถุงอย่างนี้มาให้ก็ยังมีสแกนอีก ปึ้ง อันนี้ก็คือเปิดดูไปแล้วรอบหนึ่งเพื่อที่จะดูทรงมันนะคะ เปิดออกมาเป็นอย่างนี้ ถุงผ้าเขาก็คือ merge ใหญ่มากก็คือรูดได้ รูดมาอีกทีหนึ่งอย่างนี้ ก็คือใช้ได้นะทุกคน ทัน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 นี่น้อง merge สีดำ มาดูซิว่าข้างในเขาเป็นไงบ้าง อันนี้ควรออกไป พวงกุญแจน่ารัก เขาเรียกพวงกุญแจอยู่ไหมเอาไว้ห้อยอย่างนี้หรอ นี่ อันนี้มีคนซื้อให้นะคะ ขิงปะ แล้วข้างในเขาก็จะมีอย่างนี้ให้ อุ๊ย เป็นล็อกอย่างนี้อีกนะ นี่ นี่ อันนี้คนเอามาให้น่าจะต่อไว้แล้วนะคะ ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเพิ่งเปิดดู ผ้ายีนนะคะ แล้วก็รูดได้ อย่างนี้ ก็จะมีอันนี้ค่ะ การ์ด ข้างในก็จะเป็นนี่ เป็นหนังนะคะ ไว้ลองเพื่อทำทรง ส่วนอันนี้ใช่ไหม ข้างในก็จะมีอันนี้ นี่ ตะขอ อย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะคะ ข้างใน แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป ปึ้ง เอามาคล้องกันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันหลุด แล้วก็มีอันนี้คล้องกับอันนี้ได้ ใส่แค่ข้างในใส่แค่ให้มันเป็นทรงนะคะ อย่างนี้ แล้วก็เป็นรองพึบ อ๋อ ยืดหยุ่นเหรอ มันเป็นทรงอย่างนี้เอง แบบใบใหญ่มาก ดูดิ ใส่ของได้เยอะมาก ทีเนี้ยจะขนรถขนบ้านไว้ใส่กระเป๋าเลยแหละ เท่แก ลุคไหนก็ได้นะ ถ้าเป็นสีดำ ดิ ไปแล้วค่ะ